ของพวกเราที่เราจะนำการเมืองท้องถิ่นสู่รูปแบบใหม่ก็คือการมีส่วนร่วมของประชาชน เข้ามาร่วมตัดสินใจว่า นครปฐมของเราอยากพัฒนาอะไรไปในทิศทางไหน เข้าไปดูงบประมาณซิว่างบประมาณที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ตรงกับความต้องการของเราหรือเปล่านะครับ เช่นเราอยากเห็นคลองเจดีย์บูชาเส้นนี้นะครับ อยากให้มันพัฒนาให้มันใสสะอาดยิ่งขึ้น มีอะไรที่พัฒนามากกว่านี้อีกไหมมาร่วมออกแบบร่วมกันครับ อยากเห็นถนนหนทางตรงไหน ที่มีไฟสว่างไม่เป็นหลุมเป็นบ่อมาออกแบบร่วมกันครับ อยากเห็นมิติอื่นด้านการศึกษาการรักษาพยาบาลมาออกแบบร่วมกันครับงบประมาณทุกอย่างที่เราจะใช้ใน องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่เป็นอบจ เราจะเปิดเผยทั้งหมดให้ประชาชนได้รับรู้ว่า งบประมาณก้อนนี้เราใช้ไปเท่าไหร่ ใช้ไปในด้านใด โดยให้ประชาชนเข้ามาตรวจสอบ และ ประชาชนที่เข้ามาร่วมตรวจสอบของเราก็มีสิทธิ์ร่วมออกแบบโครงการที่ตัวเองต้องการอยากจะพัฒนาจังหวัดนครปฐม มาร่วมกันกับเราในการยกระดับจังหวัดนครปฐมให้ดีขึ้นครับ เปลี่ยนการเมืองผูกขาดที่เคยผูกขาดมาในนครปฐมมาทุกระดับ ให้มีการแข่งขันเพื่อการพัฒนาจังหวัดของเราให้ดีขึ้น ฝากทุกคนช่วยสนับสนุนคณะก้าวหน้าจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกท่านครับ ก็อย่างที่คุณหมอบอกนะครับ การเมืองอิทธิพลเริ่มทำงานแล้ว ผมอยากจะส่งเสียงของผมไปดังๆผ่านพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครปฐม ว่า การเมืองอิทธิพลที่ข่มขู่คุกคามพวกเราหยุดได้แล้วครับ วันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเพิ่งมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการณวินาทีนี้แต่ก่อนหน้านี้พอเราเริ่มพูดถึงการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดนครปฐม เพื่อนของเราหลายคนที่ยืนอยู่ที่นี่และที่ไม่ได้มาที่นี่ก็ถูกข่มขู่แล้วนะครับ อย่าลงสมัครนะ พวกเขาถูกใช้อำนาจอิทธิพลแล้วห้ามลงไปในพื้นที่นี้นะ มีหลายคนถอนตัวออกไปเพราะกลัวความปลอดภัยของพวกเขาแล้ว ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าผมถามพวกท่านว่านี่คือการเมืองที่ท่านอยากเห็นใช่ไหม ผมถามทุกท่านว่านี่คือการเมืองในรูปแบบที่ควรจะเป็นใช่ไหม ถ้าใช่อยู่อย่างนี้ต่อไป แต่ถ้าไม่ใช่ถ้าท่านคิดว่าการเมืองมันคือพื้นที่ของทุกคน การเมืองคือเรื่องของคนธรรมดาคนที่ยืนอยู่ที่นี่เป็นคนธรรมดาทั้งนั้น เป็นคนเหมือนกับพ่อแม่พี่น้องของท่านเป็นเหมือนกับเพื่อนของท่านเป็นคนธรรมดาเหมือนกับญาติมิตรของทุกท่านเพราะเราเชื่อว่าการเมืองมันเป็นเรื่องของคนธรรมดาที่ยืนอยู่ที่นี่ไม่มีใครมีนามสกุลใหญ่โตไม่มีใครเป็นลูกหลานนักการเมืองเก่าเพราะเราจะเชื่อว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกคนและการใช้อิทธิพลปิดกั้นการเข้าถึงอำนาจทางการเมือง คือการเมืองแบบเก่า ที่ไม่พาประเทศไทยไปข้างหน้าคือการเมืองแบบผูกขาดที่ทำให้ทรัพยากรมันไปอยู่ในมือของกลุ่มที่ผูกขาดอำนาจทางการเมือง นะครับดังนั้นฝาก เสียงของผมไปถึง กลุ่มต่างๆที่อยู่ในการเมืองท้องถิ่นในจังหวัดนครปฐมนะครับเปิดโอกาสให้พวกเราเถอะครับมาแข่งขันกันที่นโยบาย มาแข่งขันบอกประชาชนว่าถ้าฉันเป็นผู้บริหารจังหวัดแล้ว ฉันจะพาไปในนครปฐมไปในทิศทางนี้ฉันจะเอางบประมาณไปในทิศทางนี้แล้วประชาชนอยากได้นครปฐมแบบไหนให้ประชาชนตัดสินใจเลือกกัน อย่าข่มขู่คุกคามพวกเราอย่าปิดกั้นโอกาส อย่าปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของพวกเราในการรณรงค์หา นะครับฝากข้อความตรงนี้มาทำการเมืองสร้างสรรค์กันเถอะครับการเมืองที่พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์ ฝากส่งเสียงดังๆให้กับกลุ่ม การเมืองที่ยังใช้เงินยังใช้อิทธิพลทำงาน ผมสัญญากับทุกท่านนะครับว่าเราจะเอาแนวทางการทำงานการเมืองของพรรคอนาคตใหม่เดิมมาใช้ผมสัญญากับทุกท่านว่าพวกเราจะไม่ซื้อเสียง พวกเราจะไม่ใช้อิทธิพล ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลความรุนแรงหรืออิทธิพลผ่านเครือข่ายข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอผู้ว่า เราจะไม่ใช้เรื่องพวกนี้เราจะชนะจิตชนะใจของท่านเราจะซื้อเสียงของท่านด้วยนโยบายนครปฐมที่ดี การเลือกตั้งนายกอบจ.การเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมาผมถามทุกท่านว่าเคยรู้ไหมครับว่านายกอบจ.ในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมานโยบายของเขาคืออะไร เคยรู้ไหมครับ มันทำให้ครั้งนี้มันเป็นการแข่งขันนโยบายกัน หมอชัชจะเสนอวิสัยทัศน์ของเขา เมื่อเวลาที่เหมาะสม เมื่อมีการประกาศนะครับ การเลือกตั้งที่ชัดเจนเราจะเสนอนโยบายของเราแล้วท่านลองฟังนโยบายของเราดู ลองฟังนครปฐม ในแบบของคณะก้าวหน้าดู ว่าเป็นยังไงและเปรียบเทียบกับคนอื่นถ้าของเขาดีกว่าเรื่องของเขา แต่ของเราดีกว่าเรื่องของเรา เทียบกันที่นโยบายแล้วถ้าเราทำให้ทุกกลุ่มการเมืองในนครปฐมมาแข่งขันกันด้วยนโยบาย ใครจะได้ประโยชน์ครับ ใครจะได้ประโยชน์ครับ ประชาชนจะได้ประโยชน์มาแข่งขันกันที่นโยบายนะครับผมอยากเห็นนายกอบจ.ผู้สมัครนายกอบจ.ในนครปฐม มานั่งดีเบตกัน ว่านครปฐมของเรา จะเป็นยังไงจำได้ไหมครับเลือกตั้งระดับชาติแคนดิเดตนายกต้องไปนั่งดีเบตกันนะครับผมต้องไปดีเบตกับคุณสุดารัตน์กับคุณอภิสิทธิ์กับคุณอนุทิน ยกเว้นแคนดิเดตนายกคนหนึ่งที่ไม่ยอมมาดีเบตกับผมเนี่ยท่านก็รู้ว่าใคร แต่แคนดิเดตนายกมันต้องมาดีเบตกันว่าวิสัยทัศน์เราเป็นยังไง ผมอยากเห็นแคนดิเดตนายกอบจ.ในจังหวัดนครปฐมรอบนี้มานั่งดีเบตกันตรงนี้เลยครับ เพื่อให้ประชาชนรู้ว่านโยบายของใครคืออะไร ประชาชนจะได้ประโยชน์ถูกต้องไหมครับ และนั่นคือการเมืองสร้างสรรค์ที่เราอยากเห็นนะครับดังนั้นช่วยกันครับช่วยกันเปลี่ยนแปลงให้พวกเราชนะใจของทุกท่าน ไม่ใช่ด้วยเงินไม่ใช่ด้วยอิทธิพล แต่เป็นด้วยนโยบายด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีนะครับขอโอกาสให้คุณหมอชัชวาล ในการเป็นตัวแทนของทุกท่านเข้าไปบริหาร องค์กรปกครองส่วนจังหวัดนครปฐมครับวันนี้ขอยุติการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนใดต้องการพูดคุยกับพวกเราเดินเข้ามาได้นะครับใครอยากจะเสนอแนะนโยบายใครอยากจะเสนอแนะว่าบ้านท่านมีปัญหาอะไรมาบอกพวกเราเราจะเอาข้อมูลสิ่งต่างๆเหล่านี้แปลเปลี่ยนไปเป็นนโยบายและเมื่อเวลาเหมาะสมเราจะเอานโยบายนี้มาแถลงให้กับทุกท่านฟังวันนี้ขอยุติการแถลงข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับให้จบที่คนรุ่นเราด้านขวามือของผมครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ